สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเชฟทุย Channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะล้านกันนะคะ ดูกันจุกๆไปเลย 3 วัน 2 คืนจ้า นี้เรานั่งรถตู้นะคะ จากขนส่งเอกมัยนะคะ ก็รถตู้เนี่ยราคา 160 บาทต่อคนนะคะ ก็มาส่งถึงท่าเรือเลยนะคะ ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดคนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ นี่เป็นตารางโดยตารางเรือนะคะ ที่แต่ละรอบว่ามีออกเวลาไหนบ้างนะคะ คนละ 30 บาทค่ะ นี่ สวยไหมล่ะ แต่คนเยอะมาก เศรษฐกิจไทยคงจะดีขึ้นอะเนาะ คนเยอะมาก ระยะทางเดินไปขึ้นเรือก็ไกลพอสมควรนะคะ ก็ต้องเผื่อเวลากันด้วยนะ เกือบไปไม่ทันนะเราอะ เราจะไปรอบ 10 โมงนะคะ แต่สุดท้ายก็ทันจ้า
1 นาทีสุดท้ายแล้ว
เราขึ้นเรือมาแล้วนะคะ อันนี้จะไปลงที่ท่าหน้าบ้านนะคะ ทุกคนต้องใส่เสื้อชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัย นี่ จับจองที่นั่งเราเลือกชั้นล่างนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เวียนหัวไม่เมาเรือ แต่ว่าเนี่ยเสื้อชูชีพแอบเก่าไปนิดนึงนะ แล้วก็ออกเดินทางจ้า นั่งเรือไปประมาณ 45 นาทีนะคะ ท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆบอกเลย และแล้วเราก็ถึงจ้าท่าเรือหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโทรเรียกรถที่รีสอร์ทที่เราพักมารับนะคะ มารับถึงที่เลย พอมาถึงไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีรถ พี่วินเยอะมากจ้า ยืนโบกกันไปเลยค่ะ เลือกกันได้เลยว่าจะไปวินไหนนะคะ มีบริการรับส่งนะ แล้วก็มีให้เช่ามอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ แต่ของเราก็ใช้ของที่พักไปเลยนะคะ ง่ายๆดี มาถึงเกาะล้านแล้วก็ต้องแวะไหว้เจ้าแม่ชีวิตกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของทริปนะคะ ก็บอกกล่าวเจ้าแม่สักนิดนึงเนาะ ให้เจ้าแม่คุ้มครองนะคะ ขอให้ปลอดภัยตลอดทั้งทริปเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาบ่ายสองเช็คอินยังไม่ได้ เราก็เลยมุ่งตรงมาทานข้าวกันก่อนที่ร้านยกยอนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะสั่งเมนูอะไรกันบ้างนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำไก่ย่างค่ะ ผัดกะเพราแอบน้อยไปนิดนึง อิ่มท้องแล้วก็ไปเดินเล่นหาดทรายกันค่ะ หาดแรกที่เราจะไปก็คือหาดนวลนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะ หาดแรกที่มาก็คือหาดนวลนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าหาดนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้มานานหลายปี เกาะล้านเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ ที่นั่งก็เยอะนะคะ เสื้อผ้าทุกอย่างมีหมด คนเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะจริงอะไรจริง อู้ฟู่มากจ้า นี่ที่นั่งนะคะ อาหารการกินก็พร้อมอยู่ที่ว่าเราจะเลือกนั่งทานที่หาดไหนนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆเลยค่ะ สะดวกสบายมากแต่กว่าแต่ก่อนเยอะมาก นี่มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่นั่ง สวยงาม ได้เจอทะเลแล้ว แต่แดดร้อนมาก เด็กๆสู้ชีวิตมากค่ะ ถึงเวลาเช็คอินแล้วค่ะ เรามาพักกันที่ rimtalay resort นะคะ มาถึงตรงล็อบบี้เขาก็จะมีน้ำนะคะ มีน้ำบริการ มีน้ำส้ม มีน้ำเปล่านะคะ เราก็เข้าไปเช็คอินข้างในกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทนะคะ สวยงามน่ารักกระจุกกระจิกมากจ้า มีที่ถ่ายรูปเยอะมากนะคะ น่ารักจริงๆเลย แนะนำให้มาพักค่ะ สวยมาก ค่ะ ดูวิวไปพร้อมๆกันนะคะ พนักงานทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ บริการดีเยี่ยมเอาไปเลย100เต็ม10แล้วก็ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนั่งทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาทานอาหารตรงนี้กันค่ะ และโซนที่เรามาพักนะคะ ก็จะเป็นโซนทางด้านขวามือ2ชั้นตรงนั้นนะคะ ซ้ายมือนี้ไม่ใช่นะ อยากจะพักอยู่ แต่ว่างบไม่ถึง <laughs> หยอกหยอกหยอก นี่นะคะ ก็น่าพักนะคะ ใครมาแบบว่าเป็นหมู่คณะพักห้องทางนี้ได้เลย แต่ส่วนห้องของเรานั้นจะอยู่ทางนี้ค่ะ ส่วนอีกฝั่งของรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีที่พักเหมือนกันนะคะ ที่พักค่อนข้างมีหลายห้องเลยทีเดียว นี่นะคะ ติดทะเลเลยค่ะ สวยสวยสวย แล้วก็ นอกจากมีที่พักแล้วนะคะ รีสอร์ทเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะคะ จะอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปค่ะ ในส่วนของห้องพักนะคะ เราอยู่ชั้น2นะคะ ห้องริมสุดเลย เดินเข้าไปนะคะ ห้องน่ารักมาก ชอบมาก อุปกรณ์ในห้องก็จะมีกาน้ำร้อน มีแก้วน้ำ มีโอวัลตินนะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีไม้แขวนให้นะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ มีตู้เย็นค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ราคา 1,600 บาท รวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะ คุ้มมาก แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ เตียงนุ่มมาก น่านอนที่สุด มีระเบียงด้านนอกให้ด้วยนะคะ จะบอกว่ากระจกเขาคือส่องแล้วผอมจ้ะ สาวๆต้องชอบ ไปดูข้างนอกระเบียงกันค่ะ เปิดไป ก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวนะคะ ข้างนอกก็คือมองเห็นทะเลเลยนะคะ สวยมาก ดูห้องน้ำกัน ว้าว เปิดไฟตรงไหนนะ
<laughs>
หลังจากชมห้องพักแล้วก็ไปชมวิวกันต่อค่ะ อันนี้เป็นหาดตาแหวนนะคะ เป็นหาดที่สวยที่สุดแล้วนะคะ เท่าที่เราไปสำรวจมา นี่เป็นจุดชมวิวนะคะ
ชมวิวหาดตาแหวน
สวยมาก ชอบชอบชอบ ไปชมบรรยากาศหาดตาแหวนกันค่ะ หาดตาแหวนน่าจะเป็นหาดที่แบบคึกคักที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมาลงเล่นน้ำตรงนี้นะคะ ก็สะดวกสบายมีพี่วินคอยรับส่งด้วยนะคะ ร้านค้าอะไรต่างๆก็มีนะคะ เซเว่นก็มีนะคะ
เดี๋ยวถ่ายเป็น
เก้าอี้นั่งตรงนี้ก็จะประมาณตัวละ50 บาทนะคะ นั่งได้ทั้งวัน เดี๋ยวไปดูน้ำทะเลหาดทรายกันนะคะ
โอ้น่าเล่นอ่ะตื้นใสมากเลยนะ
นี่จะบอกว่าทะเลสวยมาก น้ำใสมาก ต่างชาติเยอะมากเช่นกัน
เนี่ยจะส่งวิดีโอนี้ให้ครอบครัวได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะลงเล่นน้ำตรงนี้กันค่ะ
สวยมากอ่ะโอ้โห
เราจะเล่นน้ำ
ขอเติมพลังแพรบก่อนเล่นน้ำจ้า และแล้วก็ถึงเวลาทานอาหารเย็นค่ะ เราเลือกที่จะมาซื้อที่ตลาดนะคะ ก็อยู่ตรงหน้าวัดเลยนะคะ เป็นตลาดมีของขายเยอะมากนะคะ แต่ว่ามาถึงทะเลทั้งทีเนาะ เราก็ต้องจัดซีฟู้ดค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ เลือกไปเลือกมาได้ร้านนี้ค่ะ ย่างให้ฟรีด้วยนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ สวยมาก แล้วดูนะจ๊ะ น้ำสีเขียว สวย เดี๋ยวเราจะทานอาหารกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ตกหมึกจ้า มาลุ้นนะว่าจะได้หรือเปล่า และนี่เป็นผลงานนะคะ ที่เราไปซื้อที่ตลาดนัดมาเมื่อสักครู่นะคะ มีกุ้ง มีหมึก แล้วก็เดี๋ยวสั่งอาหารกับทางรีสอร์ทด้วยนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
กุ้งมาโชว์ด้วย
ว้าว
เธอดูดิหมกกุ้งดิดู เน้นๆเนื้อ
เห็ดอย่างเดียว
ฮะ เห็นอยู่
เห็ด
แสบท้องอยู่แล้ว สั่ง
แต่ให้อภัยเพราะมันค่อนข้างไกล Good morning ค่ะทุกคน มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ตื่นเช้ามา ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรทานกันบ้างนะคะ อันนี้ก็รวมอยู่ในค่าที่พักเราแล้วนะคะ 1,600 บาท มีอาหารเช้าให้นะคะ
นี่จะเป็นมื้อเที่ยงแล้ว ต้ม ต้ม
ของคาวเสร็จต่อด้วยของหวานค่ะ วันนี้ เรามากันที่ร้าน Fat Submarine นะคะ จะอยู่ติดกับ ตลาดที่เรามาซื้อซีฟู้ดเมื่อวานนะคะ นี่เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศรอบๆคาเฟ่กันนะคะ เราจะไปถ้ำกันค่ะ นั่นก็คือถ้ำแสมนะคะ เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆกันไปนะคะ
โห ลึกไหม โอ้ลึกอยู่ มันเปียกแน่เลยกางเกงซอ โอ้เปียกแล้ว เออขึ้นเลย เร็วแค่นี้แหละได้แค่เนี้ย <laughs> แค่เนี้ย เปียกหมด ข้างๆอ้าว เป็นเช่นนี้นะครับภาพ เจ๊ ฮัลโหล ยาวยา ประทับใจที่น้ำทะเลนี่แหละใสจริงๆอะ
ช่วงเที่ยงคือร้อนมากค่ะ ระหว่างทางไปหาดตายาย ก็จะมีคาเฟ่อยู่คาเฟ่หนึ่งนะคะ ชื่อว่ามาทาทาเบคาเฟ่นะคะ เราก็เลยขอแวะจิบอะไรเย็นๆอีกสักนิดนึง เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันค่ะ ว่าร้านเป็นยังไงกันบ้าง และแล้วก็ไปอีกหนึ่งหาดนะคะ นั่นก็คือหาดเทียนค่ะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็จอดตรงนี้ นี่นะคะ
ใครชอบแบบ
แล้วเราก็จะเดินข้ามสะพานตรงนี้เลาะๆๆไปนะคะ
มุดมุดสายมุดก็จะประมาณนี้ ไป อันนี้ห้ามมอเตอร์ไซค์นะฮะ
เดินไปเรื่อยๆ
ห้ามรถยนต์ฮะ
ตกเย็นมาเราก็สั่งกุ้งเผามาทานที่รีสอร์ทเช่นเดิมค่ะ แป๊บๆครบ3วันแล้ว บ๊ายบายเกาะล้าน ไว้จะมาอีกนะจ๊ะ ขากลับกทมเราก็เลือกกลับรถตู้นะคะ คนละ160 บาทเช่นเดิม เดินเลี้ยวซ้ายออกจากท่าเรือมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะเจอท่ารถตู้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย